ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2568 ครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมานะครับ มาเบิ่งการระบายน้ำนะครับ ของนะครับ ของเขื่อนโนนเขวานะครับ หรืออ่างเก็บน้ำน้ำพรมครับพี่น้องนะครับ อธิบายพี่น้องฟังนะครับ เท่าที่ทราบได้พี่น้องนะครับ เท่าที่ทราบก็คือนะครับ คลองชลประทานฝั่งขวานี่เปิดมาตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ 24 กุมภาพันธ์นะครับ 24 พัน 2568 ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คลองชลประทานฝั่งซ้ายครับพี่น้องนะครับ เปิดนะครับ เปิดเมื่อวันที่ 1 นะครับ 1 มีนาคม 68 นะครับ แล้วก็นี่พี่น้องนะครับ ประตูระบายน้ำทั้งสี่บานนะครับ ลงลำน้ำพรมนะครับ เปิดเมื่อวันที่ 4 นะครับ 4 มีนาคม 2568 ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วก็คือตอนนี้พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือนะครับ เขื่อนครับพี่น้องนะครับ เขื่อนโนนเขวาหรืออ่างเก็บน้ำน้ำพรมนี่คือเปิดประตูระบายน้ำทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็เปิดลงลำน้ำพรมครับพี่น้องนะครับ ลำน้ำพรมนะครับ เท่าที่มีการเข้าประชุมนะครับ กับไปนะครับ กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ พี่น้องนะครับ ประชุมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ เมื่อวันที่ 24 25 ว่าพี่น้อง 2 มื้อนะครับ สรุปก็คือเพิ่นจะเปิดน้ำนะครับ ลงลำน้ำพรมนะครับ เป็นจำนวน 4 ล้านลูกบาศก์เมตรครับพี่น้องนะครับ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มันจะเน้นลงลำน้ำพรมสายตรงนะพี่น้องนะครับ ไปนะครับ ไปถึงอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ถ้าน้ำมันไปถึงทุกจุดแล้วนี่ เพิ่นสิไล่ปิดประตูน้ำพี่น้อง มื้อนั้นที่ว่านะครับ หัวหน้าที่เพิ่นได้ดูแลนะครับ ลุ่มน้ำพรมนะพี่น้องนะครับ ลุ่มน้ำพรม เพิ่นว่ามันสิเปิดน้ำลงลำน้ำพรมให้ไปถึงอำเภอภูเขียวนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็บ่แน่ใจดอกพี่น้องว่า 4 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย น้ำมันสิฮอดไปฮอดไส แต่ว่าขอความร่วมมือจากพี่น้องก็คือว่านะครับ น้ำที่ปล่อยลงลำน้ำพรมเนี่ยนะครับ ไปถึงบ้านผู้ใดพี่น้อง เพิ่นขอความร่วมมืออย่าเพิ่งสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ เป็นจำนวน 2 มื้อพี่น้องนะครับ มื้อนั้นหัวหน้าที่เพิ่นได้ดูแลนะครับ การปล่อยน้ำลงลำน้ำพรมนะครับ ที่เพิ่นได้ขอความร่วมมือจากพวกเฮาทุกคนนะพี่น้องนะครับ น้ำลำน้ำพรมปล่อยไปแล้วเนี่ยพี่น้องไปถึงจุดใดเนี่ยอย่าฟ้าวดึงภายใน2 มื้อพี่น้องให้น้ำมันลงไปข้างล่างน้ำแน่นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเบิ้งพี่น้องนะครับว่านะครับน้ำไอ้นะครับชุดนี้พี่น้องนะครับมันสิไหลลงไปถึงพี่น้องเฮา นะครับทั่วทุกจุดว่าพี่น้องครับนี่นะครับ สำหรับข้อมูลใน น้ำครับพี่น้องจากไอ้เว็บไซต์สารสนเทศนะครับ น้ำแห่งชาตินี่นะครับก็รายงาน ปริมาณน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้เขื่อนจุฬาภรณ์ นะครับความจุทั้งหมดเนี่ยมัน164ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตอนนี้มีน้ำอยู่66ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 40% นะครับ 40% เป็นน้ำใช้การได้เนี่ย 28% ครับพี่น้องนะครับ ผมเบิ่งทรงแล้วนี่นะครับ น้ำชุดนี้พี่น้องนี่นะครับ น้ำชุดนี้น่าจะเป็นน้ำที่ใช้สำหรับปลูกพืชฤดูแล้ง ชุดสุดท้ายนะพี่น้องครับนี่นะครับน่าจะเป็นการเปิดน้ำครั้งสุดท้ายนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ลำน้ำพรมพี่น้องครับนี่นะครับแล้วก็ ช่วงหน้าปีนี่เบิ่งทรงแล้วก็ต้องรอฝนเข้ามาเติมในเขื่อนกันพวกเราพี่น้องจะค่อยที่มีการนะครับเปิดน้ำเพื่อการเกษตรนะครับเนี่ยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้ำเหลือหน่อยแล้วพี่น้องเหลืออยู่ น้ำเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเหลืออยู่66ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 40% นะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำน้ำพรมมันก็เป็น คล้ายๆเขื่อนทดน้ำละพี่น้องนะครับเขื่อนทดน้ำเขื่อนทดน้ำน้ำพรมนะครับ มีความจุอยู่ประมาณ 3.8 ล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องครับนี่นะครับ ของชลประทาน ฝั่งขวานี่นะมันนะครับมีระยะทาง30กิโลเมตรนะครับมีคลองย่อยคลองซอยนะพี่น้องอยู่15สาย ก็ได้ยินข่าวพี่น้องที่อยู่นะครับ อยู่ปลายลำคลองนะพี่น้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้น้ำนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่านะครับว่าเป็นอย่างเขื่อนโนนเขวา ถึงเปิดประตูระบายน้ำ ของชลประทานฝั่งขวานี่หลายหลายมื้อนะพี่น้อง ปกติได้ยินข่าวว่านะครับ ว่า น่าจะปิดแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเปิด นะครับอาจจะเป็น24 25 26 27 28นะพี่น้องนะครับแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดฝั่งซ้าย นะครับที่นี่ นะครับตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่พี่น้องนะครับของชลประทานฝั่งขวามีคลองย่อย15สาย ตอนนี้นะครับก็ยังเปิดอยู่พี่น้องเปิดตั้งแต่วันที่24กุมภาพันธ์ นะครับแต่ว่าของชลประทานฝั่งซ้ายนี่เข้าใจว่าเพิ่งเปิดวันที่1นี่แหละพี่น้องวันที่1มีนาคม นี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเขื่อนโนนเขวานะครับ ช่วงนี้ข้าวพี่น้องเฮาเนี่ยพี่น้องอยู่ในเขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย ส่วนมากจะเป็นข้าวอายุ 2 ถึง 3 เดือนพี่น้อง นะครับ ผู้ใดใส่ข้าว 3 เดือน ข้าวเจ้านี่ก็ ช่วงนี้ข้าวกำลังจะออกรวงพี่น้อง สำหรับข้าว 3 เดือนก็ เอ้ยนะ ข้าว 4 เดือน ตอนนี้กำลังที่ออกรวงพี่น้อง ก็กำลังต้องการน้ำในปริมาณหลายกันพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่กรมชลประทานนะครับ โดยสำนักชลประทานที่ 6 นะพี่น้อง แต่ว่าจุดที่เฮาอยู่นี่มันเป็นนะครับ ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 พี่น้องครับนี่นะครับ เกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องอยู่นี่ครับนี่ เปิดน้ำให้พี่น้องเฮาชุดนี้กันคาดว่านะครับ น่าจะได้เกี่ยวข้าวอยู่ดอกพี่น้องครับนี่นะครับ น้ำชุดนี้สูบเข้าแปลงนาแล้วก็ข้าวก็จะออกรวงนะครับ แล้วก็ นะครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จากชัยภูมินี่ นะครับ น้ำชุดนี้น่าที่พอเพียงอยู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าอำเภอด้านล่างคืออำเภอภูเขียวนี่นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีด้านนะครับ เจ้าที่เพิ่นน่ะ เพิ่นอาจจะไปเบิ่งกันนะพี่น้องนะครับ ที่เบิ่งนะครับ มันขาดหน่อยเหลืออย่างใดก็คาดว่าเพิ่นสิเบิ่งให้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ ก็ให้ใจเย็นนะครับ ขอให้เพิ่นลองทดสอบปล่อยน้ำลงลำน้ำพรมกันพี่น้อง ผมก็ได้ยินข่าวว่า น้ำไปถึงบ้านเป้าแล้วพี่น้องนะ ครับ ลำน้ำพรมเนี่ยชุดนี้นะครับพี่น้องนะครับ ปล่อยวันที่ 4 วันที่ 5 เนี่ยยินข่าวว่าถึงลำน้ำพรมแล้ว น้ำค่อนข้างไปเร็วพี่น้อง เพิ่นสิพยายามให้น้ำมันไหลลงลำน้ำพรมสายตรงนะพี่น้องให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ประตูน้ำก็เปิดทั้งหมดสี่บานพี่น้องครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เปิดทั้งหมดสี่บานเลยนะครับ นี่พี่น้องน้ำนะครับ นี่พี่น้องนะครับ จุดที่อยู่นี่คืออ่างเก็บน้ำน้ำพรมนะพี่น้อง ความจุอยู่ที่ 3.8 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ขึ้นไปด้านบน จะเป็นเขื่อนห้วยกุ่มนะครับ มีความจุอยู่ที่ 22 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ หรือว่าเขื่อนน้ำพรม มีความจุอยู่ที่ 164 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอนนี้มีน้ำอยู่ 66 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือนะครับ หรือ 40 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง 40 เปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อตกลงที่มีการคุยกันนะครับ วันประชุมกับนี่แหละพี่น้องนะครับ จะปล่อยน้ำลงลำน้ำพรมนะครับ ปล่อยอยู่ที่ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรพี่น้องนะครับ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรที่นี่เพิ่นก็จะเบิ่งว่าน้ำมันไปถึงไส นะครับ ไปถึงไสนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมคิดว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องนะครับ คาดว่าจะเป็นน้ำชุดสุดท้ายของช่วงปลูกพืชฤดูแล้งนี่แหละพี่น้องนะครับนี่ สำหรับการทำนาปีดูทรงแล้วนี่คงจะต้องอาศัยน้ำฝน เติมลงในเขื่อนก่อน จั่งค่อยจะมีการปล่อยนะครับ ปล่อยลงนะครับ ลำน้ำพรมหรือไอ้คลองชลประทานฝั่งซ้ายฝั่งขวาแหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง เอาเนี่ยนะ เอาช่วงนะ พืชฤดูแล้งนะครับนี่ พืชฤดูแล้งปี 67/68 เนี่ยมันผ่านไปก่อนพี่น้องครับ เพราะว่าปีนี้นี่นะครับ ปีนี้ถึงแม้ที่มีการลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปังลงหลายเติบเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังมีพี่น้องเฮาปลูกอยู่นะครับ พี่น้องปลูกอยู่นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการระบายน้ำ ตอนแรกว่าจะเปิดสองครั้งนะครับ ลงน้ำพรม 11 ถึง 18 นี่พี่น้อง มกราคม แล้วครั้งที่สองก็ 11 ถึงนะครับ 18 กุมภาพันธ์นี่ น้ำมันบ่ไปบ่ฮอด ทางด้านภูเขียวด้านล่างก็เลยเอาน้ำครั้งที่สองมาเปิดลงไปพี่น้องนะครับ เปิดลงไปนะครับ นะครับ นี่ก็เลยผิดแผนพี่น้อง จริงๆแล้วนี่นะครับ มันน่าจะเปิดนะครับ เปิดสองครั้งพี่น้อง ยังพอจะได้เกี่ยวข้าวอะ เปิดครั้งเดียวไม่ได้เกี่ยวดอกพี่น้องนะครับ นี่ ที่พี่น้องเขาเฮ็ดนากัน ก็เพราะว่านะครับ มีการแจ้งข่าวไปยังเกษตรกรว่าจะมีการเปิดน้ำสองรอบนี่แหละพี่น้อง เขาก็เลยว่ามั่นใจว่านะครับ เปิดน้ำสองรอบนี่นะครับ น่าจะพอเพียงสำหรับการทำนาปังนะครับ พี่น้องนะครับนี่ เดี๋ยวว่ากันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวปีนี้ 68 กันลุ้นนี่แหละพี่น้อง ลุ้นให้น้ำนะครับ ฝนตกมาเติมอยู่ในเขื่อนเฮาหลายๆพี่น้องนะครับ เติมในเขื่อนเฮาหลายๆ จะได้มีน้ำเฮ็ดนาปังกันในฤดูกาล 68 69 พี่น้องครับนี่นะครับ พยากรณ์อากาศก็จะมีพายุฤดูร้อนนี่พี่น้อง 6 ถึง 8 พี่น้องนี่นะครับ จะมีพายุฤดูร้อน 6 ถึง 8 นะครับ มีนาคมก็นะครับ พี่น้องนี่ เอา สิฮอดบ้านเฮาบ่พี่น้องเอ้ย สิฮอดเขื่อนเฮาบ่นี่นะครับ แต่ว่าที่ผมเบิ่งข่าวมา มันก็อยู่ไปตกทางภาคกลางตอนบนนะพี่น้อง แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของเขื่อนโนนเขวา เปิดประตูระบายน้ำทั้งสี่บาน ลงลำน้ำพรมพี่น้อง การเปิดประตูระบายน้ำนะครับ สำหรับประตูลงน้ำพรม ถ้าเกิดเปิดเต็มที่แบบ 100% เนี่ย ระบายน้ำอยู่ที่นะครับ 900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้อง ของชลประทานฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ ไปทางด้านบ้านเดื่อพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ มีคลองย่อย 15 สาย ก็ระบายน้ำอยู่ที่ 5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ของชลประทานฝั่งซ้ายก็ไปบ้านเป้าพี่น้องนะครับ ไปบ้านเป้า ก็ระบายน้ำอยู่ที่ 5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็ฝายน้ำล้นพี่น้อง เวลาน้ำมันเต็มอีหลีก็ต้องระบายออกฝายน้ำล้นก็อยู่ประมาณ 600 นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับพี่น้องนี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศพี่น้องเขื่อนโนนเขวานะครับ มาธุระก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เรื่องการเปิดน้ำ เปิดแท้พี่น้อง ของแท้พี่น้องนี่ เอา บางทีก็ได้ยินข่าวมาจักจริงแน่บ่จริงแน่พี่น้องเอ้ย นี่มาให้เห็นหน้าบริเวณหน้าเขื่อนเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับ นี่เบิ่งเพียงเบิ่งเอานะครับ นี่ เอา เดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ ด้านบนสันเขื่อนพี่น้องนะครับ นี่ขึ้นไปดู ไปดูบริเวณฝายน้ำล้นพี่น้องนะครับ หรือสปิลเวย์นะครับนี่ นี่พี่น้อง สันเขื่อนพี่น้องนี่ เอานะครับ ก็นี่พี่น้องนะครับ นี่เป็นบริเวณสันเขื่อน อ่างเก็บน้ำน้ำพรมเนี่ยพี่น้อง ภาษาราชการนะ บ้านเฮาก็เอิ้นแบบตามท้องถิ่นเฮาก็เอิ้นเขื่อนโนนเขวาอยู่เลยพี่น้องครับ นี่มีประตูน้ำอยู่สี่บานนะครับ เดี๋ยวลงไปดู นี่น้ำพี่น้อง น้ำนี่ น้ำนี่ก็ระบายลงมาจากพุ้นละพี่น้องเอ้ย ช่องเขา บ้านแก้งตาดไซนะครับ ลงมาจากเขื่อนห้วยกุ่มพี่น้อง เขื่อนห้วยกุ่มก็รับน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์พี่น้องครับนี่ รับน้ำมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ โอ้ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยนี่ อากาศร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวลงไปดู นี่พี่น้อง ด้านพุ้นก็จะเป็นในแพท่องเที่ยวพี่น้องครับนั่นนะครับ แพท่องเที่ยวแบ่งเป็นสองส่วนพี่น้อง ส่วนที่เป็นในพื้นที่ของกรมชลประทานพี่น้อง กับเลยไปหน่อยนึงจะเป็นแพท่องเที่ยวของนะครับ อบต. โนนทองพี่น้องนะครับ พี่น้องสะดวกหม่องใดก็ลองเข้ามาใช้บริการเบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ กรมชลประทานในอยู่ฝายส่งและบำรุงน้ำที่ 2 นี่ นี่พัฒนานะครับ พัฒนาให้เป็นนะครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวว่าพี่น้องนะครับ นี่ รู้สึกว่ามีการทำรั้วทำหยังนะครับ พี่น้องก็แวะผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมพี่น้องเขื่อนโนนเขวาได้พี่น้อง ตอนนี้นะครับ มีการพัฒนานะครับ นี่ก็มีการลักน้ำพี่น้องครับนี่นะครับ พี่น้องเฮาที่อยู่บริเวณด้านหลังเขื่อนนี่พี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่นะครับ มีการลักน้ำลงไปใส่เขาด้านล่างพี่น้องคุณ เห็นไหมครับพี่น้องคุณนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่มันสูงพี่น้องนี่สูง จะสูบน้ำจากด้านล่างของนะครับ ลำน้ำพรมมันก็สูงหลายพี่น้อง ก็เลยใช้วิธีการนี่นะพี่น้อง ลักน้ำนะครับ นี่ลักน้ำนี่กันนะครับ นี่เฮ็ดเป็นนะครับ บริเวณจุดข้ามของรถพี่น้องนี่นะครับ นี่ บรรยากาศพี่น้องเขื่อน โนนเขวาหรืออ่างเก็บน้ำน้ำพรมพี่น้องครับนี่นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวก็ นะครับ เนี่ยนี่แหละพี่น้องที่เนี่ยรู้แล้วพี่น้องที่เนี่ย ครับ เปิดประตูลงลำน้ำพรมเนี่ยมันจะเปิดอยู่4 มื้อได้พี่น้องนะครับ วันละ1 ล้าน ลูกบาศก์เมตรทันพี่น้องนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวรอติดตามมาเพิ่น จะเปิดจังใดพี่น้องครับนี่จะเปิด 4 5 6 7เด้พี่น้องนะครับ หรือจะเปิดเพิ่มจังใดเดี๋ยวรอติดตาม นะครับเดี๋ยวรอติดตาม นะครับขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ นี่ข้าวโพดพี่น้องข้าวโพด เวลาเขาเก็บฝักแล้วมันก็เขาจะตัดลำต้นไปเลี้ยงงัวพี่น้องครับนี่ข้าวโพด นะครับข้าวโพด